สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา Gang Out กันอีกแล้วครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น wakeboard กันที่ไทยเวกพาร์คลำลูกกานะครับ
แต่ว่าแอบเห็นมาว่าที่นี่เขามีกิจกรรมเยอะเลย คือแบบมันไม่ใช่มีแค่ wake อย่างเดียว มีแบบมินิลานสเก็ตด้วย ให้แบบเล่นสเก็ตได้ มีสลิงให้เด็กๆเล่น แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ใช่
ได้พร้อมแล้วไปลุยกันเลย การสังเกตเป็นสิ่งสำคัญครับ ถ้าเราใฝ่รู้เราช่างสังเกต เราจะทำได้ไวกว่าคนอื่นครับ อันนี้คือคือเก่งๆกันในปากนะ แต่ทุกคนคงจะได้เห็นว่าสิ่งที่ผมพูดไปใช้ไม่ได้หรือไม่ได้
ดูคนอื่นเล่นแล้วเราแบบได้จำ trick จำอะไรขึ้น
อ๋อแกะมาเลยแบบแกะมาจาก
แกะ trick
ใช่แกะมาเลยนั่งแกะเล็บอยู่ข้างๆคือเราดูเขามันมันคงเหมือนง่ายแหละแต่พอเราไปจำจริงมันคงเร็วกว่าที่คิดอ่ะ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ไทยเวกพาร์ค
โอเค
วันนี้เราอยู่กับพี่ต่ายนะครับ
พี่ต่าย
เราเราชื่ออะไรกันเลย
เบสครับ
เจครับ
เยียครับ
ตูนครับ
วินครับ
คิดว่าพี่จำได้ไหม
จำได้
ไล่แล้วขนาดนี้เดี๋ยวก็รู้ พอตกโซนด้านหลังโซนกลางนะฮะเราจะมีรถกอล์ฟรับส่งรอบๆบึงเราใกล้สะพานไหนขึ้นสะพานนั้นเห็นปะมันจะมีสะพานรอบบึงอยู่แล้ว
ครับ
ที่พี่ต่ายถืออยู่เนี่ยเป็นเดินนะคะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนเล่นตามหลังเราฟังให้ฟังพี่ดีนะ safety แล้วมันจะมีคนที่ร่วงแล้วตกเหลือแต่ handle เปล่ากระเด้งในน้ำบังเอิญเราอยู่ว่ายอยู่ในลายมันพูดว่าพูดง่ายๆมันจะมาตีหัวเราวิธีหลบอย่าโยกโยกซ้ายโยกขวาให้ดำน้ำมิดหัวหมวกดำตรงๆแล้วเรามันก็จะผ่านเราไปคนเหมือนกันเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ช่างที่ว่าเขาเล่นตามหลังเรามาบอร์ดเขาจะมาชนเราวิธีหลบก็คือดำน้ำเหมือนกัน
มันเคยเกิดขึ้น
ทั้งบอร์ดมี วิธีเล่นพี่จะให้เล่นมีบอร์ดบอร์ดนั่งก่อนเป็นบอร์ด basic ใครก่อนก็ได้คนหนึ่ง
เอาผมเองก็ได้
เย้
เอานั่งพับขา
กูก็หล่อเว้ย
เวลารัดเข็มขัดนะ รัดแน่นอย่างนี้ ถ้าเราร่วงเสร็จตัวเราไม่มีทางหลุดออกจากบอร์ดเพราะมันรัดเราแน่น
ก็คือติด
เรารีบเรารีบดึงเอามือซ้ายดึงเส้นนี้ออก
ครับ
ตึงแบบนี้นะครับหรือวิธีแก้รัดหลวมๆเวลามันร่วงเสร็จปุ๊บตัวเราหลุดออกจากบอร์ดเลยใช่ เวลาจับ handle จับนี้อ่ากลางนี้ครับอาจจะมานี่นี่เวลาออกตัวตั้งแต่ออกตัวแล้วให้เราก้มมาด้านหน้าทำไมให้เราก้มมาด้านหน้ารู้ป่ะถ้าเรานั่งไปข้างหลังอย่างเงี้ย หน้ามันจะเชิดแล้วบอร์ดมันจะตีอย่างนี้
อืม
ให้เราก้มมาด้านหน้าเพื่อให้ลำตัวเรากดที่หัวบอร์ดแล้วมันก็จะนิ่งมันก็จะลูบไปตามทางเอาล็อกไว้นะล็อกไว้
ลากผมไปเลยไปเลย
เออ ให้เราไปอย่างนี้ตลอดนะครับอย่าเผลอนั่งอย่างนี้คราวนี้เราจะเข้าโค้งแต่ละโค้งของของเรามันจะมีการวางทุ่นสองลูกเห็นปะ
ครับ
ทุกโค้งเลยทั้งหมดของเรามีทั้งหมดห้าโค้งเราออกตัวไปมันจะออกตัวไปด้านขวาให้เราเลี้ยวขวาเท่านั้นเข้าระหว่างทุ่น เรามาทางนี้เรามองอย่างนี้ใช่ปะสมมติว่าทุ่นอยู่ประมาณโต๊ะที่สองโต๊ะแรกนี่มันใกล้ไปพี่ถือ
พี่พี่เหมือนผมตะคริว
เอาตะคริวตายละ
อ้าวชิบหายแล้วงานเข้าเออเออเออ
นั่งท่านี้แล้วเป็นตะคริวบ่อยไม่ไม่ไม่ยังทันยังทันยังไงต่อนะพี่อธิบายต่อ
อ่าแล้วคราวนี้เสร็จปุ๊บ
สมมติว่าทุ่นอยู่ตรงไหนนะครับ
อ่ะให้เพื่อนคนคนอื่นมา
อ๋อ
ไปก็ได้อ่ะเพื่อนเป็นตะคริว
ผมเองผมเองผมเอง
ยังไงยังไงต่อครับพี่
อ่า ทุ่นประมาณโต๊ะที่สองโต๊ะแรกเนี่ยมันใกล้ไปพอเรามองเห็นทุ่นระยะเนี้ยเราเลี้ยวทันทีการเลี้ยวขวาคือดึงเข้าซ้ายข้างๆเอว
อ๋อ
ช่วงดึงปุ๊บเราเอียงไหล่ด้านขวาทันที เนี่ยแค่นี้นะครับ หนึ่งสองสามเอาเลี้ยวเหมือนที่บอกอ่า นิ่งแล้วคราวนี้เชือกมันจะตึงมันจะไม่กระชากเราแล้วคราวนี้มันจะตีโค้งให้
โอเคครับผมกติกาก็คือสมมุติว่าใครคนใดคนหนึ่งคนแรกเนี่ยที่นั่งแล้วสามารถกลับมาได้จบรอบโดยที่ไม่ล้มเนี่ยเราจะได้เงิน
เออ
หนึ่งพัน บาทแต่ว่ายังมีโบนัสให้สำหรับรอบสองก็คือใครนั่งแล้วไม่รอดก็มายืนถ้าเกิดว่ายืนได้คนแรกครบรอบก็ หนึ่งพัน เหมือนกัน
อันนั้นอันนั้นไม่น่ารอด
กติกาเราง่ายๆคือว่าเราเน้นเล่นมากกว่า
แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าเรามาจับลำดับกันดีกว่าครับผม
มา
โอเค สี่คนขาพร้อมกัน มาหนึ่งสองสาม
โดนเหลี่ยม ในใจผมก็ไม่เปลี่ยนดีกว่าแต่พอขับปุ๊บ
ชุด โอเคคนสอง
เออเฮ้ยขอคนสองไม่ได้หรอ
คนสาม เย้คนสุดท้ายโอเคปะโอเค
ไปกันเลยครับเยียไป
ได้ได้ดี ได้
เป็นพี่ใหญ่ยังไงก็
โอ้โหยืนด้วยเหรอพี่ยังไม่เคยเล่นเลยอ่ะสอนพี่ด้วยนะ
จูนขอร้อง
ไม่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 เฮียตามกติกาครับ
ใจผมแป้วแล้วอ่ะ
เอานะลองดูเผื่อตอนรอบแรกชอบก็จะเจอสิ่งที่ชอบเลยนะ
ผมว่าเยียทำได้เยียได้อยู่แล้ว
หน่วยกล้าตาย
ไหวไหมครับพี่คนนี้
ไหวไหวอยู่
โอ้ไม่ไหวผมไม่ไหว เยียดึงแล้วเยีย
ยังยังเขาจะไม่ปล่อยตัว
ไปเลยพี่ ไปแล้วเยี่ย
หนึ่งสองสามล็อกไว้
ไปแล้ว
เฮ้ย
เยี่ยงเอาว่ะ
เรียบร้อยแล้วคอนเทนต์นี้
หนึ่งพันไปแล้วเรารอยืนแล้วกันเดี๋ยวดูเหยื่อขึ้นอันนั้นโชว์ด้วย
แช่งให้มันล้มได้
เฮ้ยยังไม่ปล่อยอ่ะ
Can you hold my hand ถือมือให้นี้ได้ไหม เราเลย
เดี๋ยวไปให้ไปคู่กับน้องน้องไปคนแรกเดี๋ยวเราไปคนสอง
อ๋อได้มาเลยมาเลย
ชื่อพี่น้องบุญพี่ชื่ออะไร
พี่เบส น้องบุญ
อ่า
เฮ้ยเป็นพี่น้องกันปะเนี่ย
บุญเบสไงพี่เป็นน้องนะเราเป็นพี่
เราไปเฉยมองทาง
ไปเลยอุ้ยพี่ตูนเรานี่หว่า
เอาพร้อมเลยล็อกไว้
ไม่ตลกไปนิ่งเป็นไงบ้างกลัวกลัว
ที่เดียวกับเฮีย
หนึ่งสองสามล็อกไว้ดีๆอย่าใส่นะก้มลงไปเยอะ
แกงเอาครับ
มองทางเงยหน้าขึ้น ก้มลง
ขอบคุณมากครับ
ไม่เอาแล้ว
สนุกมากผมได้แล้วหนึ่งพัน
อ่าไหนบอกไม่เอา
เอาเว้ยสนุกอะแต่แต่เมื่อยมือเนาะ
ใช่โคตรปวดเลยอ่ะยิ่งอันสุดท้ายนะ
ดึงแรงมากแบบอ้าโอ้โหนี่ตอนยืนไม่รอดนะ
เมื่อกี้ตุนวนได้รอบหนึ่งปะ ใช่ไหมเห็น
ทำไม
เยียเยียก็ลงโค้งสุดท้ายปะ
ทำไมทุกคนไปล้มโค้งสุดท้ายหมดเลยอ่ะ
ผมลงโค้งใช่ครับโค้งสี่โค้งสี่
เอาจริงป่ะผมว่ากะแบบจะมาตรงนี้แล้วปล่อยแล้วแต่ว่าแบบเอ้ยไปต่อดีกว่าดีกว่า
โค้งสี่แหละมั้งไม่ใช่โค้งห้าโค้งสี่เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเดี๋ยวขออีกสักรอบนึง
ไอ้คือจะลงไปว่ายน้ำเหรอ
หนาว
น้อง จมไปเลย
เดี๋ยว
เอา เอาวินิ่ง
ตรงกลางตรงนู้น
ล่วงล่วงตรงไหนล่วงตรงไหนอะ
ผมล่วงตรงกลางตรงนู้นอะ
จริงเหรอ
ก็ปุ่มลงไปไม่คือมันเลี้ยวได้แล้วนะตอนเลี้ยวคือมันต้องเอ็นไปด้านนี้ใช่ปะอันนี้ไม่เอ็นเรานิ่งหยุดเลยอะคือมันคือมันควรเอ็นให้สุดอะนิ่งเอ็นเรานิ่งหยุดเพราะนึกว่านิ่งว่าผ่านโค้งแล้วอะเออยกแหลกลงมาเลย
เป็นไงบ้าง ตกน้ำรอบไหน
รอบที่สาม
โค้งสุดท้ายเหมือนกัน
หมดแรง
มันไม่ได้ตกแต่ว่ามันหลุดมือไป
เออใช่ใช่
ไม่ไหวแล้ว
หมดแรงมือไม่ใช้มือล้วนๆเลยผมรู้แล้วทำไมเขาถึงใช้ศอกนี้กันมืออ่ะถ้าใช้นานๆปวดมาก
ไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่เราไม่ช่วยน้อง
หัว
พี่ให้ช่วยตรงนี้มันไปลงไปช่วยเลยนะเรา
เยอะขึ้นมาเร็ว
ชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าบุญครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบขวบครับ
สิบขวบโอ้เล่นเล่นที่นี่มานาน
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนอ๋อแล้วครั้งแรกแบบน้องได้เลยปะ
เฮ้ย
แล้วครั้งแรกแบบได้นั่งเหมือนพวกพี่ไหมหรือว่ายืนเลย
ยืนเลย
ยืนเลย
เฮ้ย
จริงปะแสดงว่าน้องบุญนั่งเหมือนนั่งเหมือนพี่ไม่ได้บุญจะกลับแล้วเหรอ
เอ้าเพิ่งมาไม่ใช่เหรอมานานแล้ว
ดูช่องพี่ด้วยนะ ยี่สิบสี่ เจ็ด units อะ
ดูตัวเองไง
ได้เจอตัวเองได้เจอตัวเองนะโอเคไว้มีโอกาสมาเล่นกันใหม่ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
โอเคก็ภารกิจแรกก็ได้ไปแล้วผมกับน้องเจได้ไป
อ้าวเขาบอกคนแรก
เขาบอกว่าให้คนนั่งได้ก็คือได้เลย
แล้วเขาไม่มีแบบปลอบใจบ้างเหรอ
ไปสู้กันอีกทีตอนยืนแล้วกันต่อไปเราลองไปแบบแบบยืนกันเนาะ
อันนี้มันจะไม่เหมือนมันจะยากขึ้นมานิดนึง
รู้เลยว่ายากแน่
นั่งแบบโอ้นั่งดีมีอนาคตด้วย
ไม่ได้
นั่งอย่างนี้เลยนะแล้วก็ handle handle เอออย่างนี้ล็อกไว้อย่างนี้ไหล่ขวานี่ชิดกับ เข่าเรานะครับทำยังไงก็ได้เกร็งขวาอย่างเดียวเราเกร็งขาด้วยอย่าดึงให้พี่ลาก คุณมีสิทธิ์นั้นแล้วก็ไปได้ด้วย
คือมันก็จะนั่งแค่นี้เหรอครับ
นั่งอย่างนี้เลย
น้อยอ๋อยังยัง
อะไรวะ
อ๋อเอา เอาคนที่สองก็เอาสาม
เอา จะหายใจแป้วใจแป้วอีกแล้ว
ผมรู้ว่าคุณทำได้
ครับ
พี่ก็รู้ว่าน้องทำได้ดี
ฉันรู้ว่าเธอทำได้
ครับ เก่งนะครับ
นิ่งๆเลยจะเอ็นหลัง
ตกใจ
แกเราครับ ไม่ต้องเอ็นหลังนะนั่งตรงๆ
เฮ้ย
เป็นไงบ้างครับ
จริงๆไปต่อได้แล้วผมแบบ แค่รู้สึกว่ารอบเดียวก็น่าจะพอแล้ว
เจอย่างดีอะเมื่อกี้ตูน
ไม่เป็นไรคนเราดีคนละอย่างแล้วกัน เจงเอา
เก่งมาก
โอ้ยน่ากลัว
นั่งอย่างนี้เลยนะ
เออไม่ได้ดี
เก่งไหล่ขวาเก่งขาเดียวนั่งนิ่ง นะ
แกงเอา
นั่งนิ่ง
โอเคครับวันนี้ก็จบไปแล้วกับการเล่น wakeboard ของเรา
จบสักทีดีกว่า
ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างครับ
หนาว
สนุกครับ มันก็ค้างคาใจอยู่นะ ที่ที่ทำไมเจทำได้วะทำไมเราทำไม่ได้วะ
ก็สนุกดีครับก็แบบรอบแรกก็มีนั่งได้กันสองคนส่วนรอบสองรอบยืนมีเจคนเดียวครับผมไม่รอดก็เป็นครั้งแรกที่สนุกมากถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาเล่นอีก
เออเหมือนกันเหมือนกัน
ไทย Wake Park สมมติว่าใครที่แบบคิดว่าเออแบบจะเล่นเป็นไหมยากไหมเงี้ยไม่ยากครับผมเดี๋ยวพี่ๆเขามีคอยสอนแนะนำตอนถึงตอนที่เราออกตัวเลยโอเคงั้นวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ใช่ครับ
จบแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
นะครับแล้วก็ไปแล้วครับผม